รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมโชว์ลับสมองขวัญใจประชาชนอย่าง Davinci เกมถอดรหัสมาแล้วครับซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องเอาใจช่วยและลุ้นกับทั้งสองคนนี้ครับเพราะต่างคนต่างสู้กันแบบสูสีจนพากันหมดหน้าตักทั้งคู่มาชมกันครับว่าวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปหรือจะจูงมือกันกลับบ้านทั้งคู่ไปลุ้นและเชียร์พวกเขากันต่อเลยครับ
สองพยางค์ อีกแล้วครับท่าน รหัสภาพ ที่มีสองพยางค์จากลินจามิน มาครับ เบอร์สิบเอ็ดกดแล้วนะครับ กดไหม
เฮ้ย
เสียดายมากๆเบอร์สิบเอ็ดครับคุณ
บอยครับ
คุณบอยตีมาเท่าไหร่แล้วครับ
ยังเลยฮะ
ยังเลยเหรอ
ฮะ
อันแรกของคุณแล้วเนี่ยคุณจะกลับบ้านหรือ หรือจะอยู่
เยอะ
คุณจะไปพร้อมเขาหรือเปล่าคุณตอบว่า
วัคซีนครับ
อยู่ รับไป สองพัน ครับ
เก่งมากๆเลยครับคุณบอยซึ่งคลิปแรกก็คือการวักน้ำภาพที่สองก็คือภาพของคุณซีฉัตรปวีที่เติมด้วยนอนหนูในภาพที่สามจึงถอดรหัสออกมาเป็นวัคซีนนั่นเองครับแต่การใช้คำว่าวัคซีนต้องเปลี่ยนจากการสะกดด้วยกอไก่มาเป็นคอควายนะครับคุณผู้ชม
ดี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 รับคู่ครับ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว อย่างน้อยครับ คุณดีดี้คุณก็แชมป์หนึ่งสมัย สวยงาม หนึ่งหมื่น บาทแต่สุดท้ายแพ้เกมแพ้ได้สุขภาพห้ามแพ้ทั้งคู่เลยอ่ารับครับผม ครับอ่าดูซิก็จะไปทางเดียวกันไหมหนึ่งสองสาม
เออ
เออ ตอนนี้ผมเหงามากครับคุณดูครับ
เอาเลยครับผม
โปรดส่งใครมารักฉันทีเถอะมา
แรนดอม เฮ้
ยอดครับผมคุณสันครับผม ต่อเลยสิครับคุณอุ๊ดครับผมเหงามาก
ได้หนึ่งคนแล้ว
อ่าฮะ
มันก็ต้องหาอีกหนึ่งคน
ครับ
<laughs> แรนดอมครับ
เบอร์สิบแปด สวัสดีครับ คุณศักดิ์ครับ
ครับ
ปัจจุบัน ทำอะไรอยู่ครับคุณศักดิ์
ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง
หลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ
ครับ
คุณสัน
ครับ
ปัจจุบันทำอะไรครับ
รับราชการตำรวจครับ
รับราชการตำรวจนะครับผมคุณสันครับสตีลมาเท่าไหร่ล่ะครับ
ครับ ครับ สี่พันบาทครับ
สี่พัน บาทพี่ศักดิ์ครับ
ครับ
อยู่กับพี่อู๊ดเป็นไง
สบายดีครับ <laughs> ไม่ได้เลยครับ
steal ได้ไหม ยังเลยนะ
จะได้ได้ไงก็ชวนคุยกันพอเขาภาพมาปุ๊บกี่พยางค์พี่กี่พยางค์
แต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องได้แล้วล่ะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ ใส่ไปคนละหมื่นนะครับผมและนะฮะอัตโนมัติตรงกลางคนละ สองพัน มาอย่างด่วนและรหัสภาพแรกเรายิงกันเลยดีกว่า สองพยางค์ เริ่มก็นะเอาแบบ hard hard หน่อย รหัสภาพจากลิจิบินมาครับสองพยางค์ เบอร์สามคุณอายกดแล้วนะครับ อย่างเร็ว สันครับ
พานทองหลีด
สองพยางค์
เอา
ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอบมาแล้วมีโอกาสให้ตอบทีเดียว คุณศักดิ์ก็ไม่ได้เหมือนกัน น้องอายจ้ะ สองพยางค์นะ มั่นใจ คุณตอบว่า
พวงหรีดค่ะ
พวงหรีด สามพัน บวก สองพัน เป็นเท่าไหร่นะ
ห้าพันค่ะ
เป็นของน้องอายจ้า ได้ไปแล้ว ห้าพัน นะครับผม พวงหรีดพอพอพานนะฮะพานบวกกับวงเป็นพวงและวง ลีเดอร์นะครับผมแต่ออกเสียงให้ถูกนะฮะลอลิงก็ต้องเป็นรอเรือ เหลือ แปดพัน ไม่ได้ใช้สิทธิ์ลงมาใหม่ครับ เป็น สี่พัน ตรงกลาง รหัสภาพต่อไปครับสองพยางค์ อีกแล้ว รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ เบอร์ เก้านะครับกดเรียบร้อยเหลือสิบวินาที ไม่ยากสองพยางค์นะครับอีกทีนะครับสองพยางค์ คุณสันครับ
ท้ายทอยครับ
ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับผมท้ายรถยนต์มิตซูบิชิอัทรานนะครับผมภาพที่สองนะฮะก็คือทอทหาร นะฮะบวกกับอย นะครับเป็นทอยท้ายทอยกลับมาที่หนึ่งหมื่นครับคุณสันครับ ได้ครับกลับมานะเป็นหมื่นหนึ่งต่อ หกพัน พี่ศักดิ์ครับ
ครับ
มันเป็นตาของเราแล้ว
สองพันครับ
สองพัน นะฮะเป็น สี่พัน ตรงกลาง และรหัสภาพจากลินจิมินต่อไปนี้ครับมีสามพยางค์ สามนะครับ รหัสภาพมาครับ
สถานการณ์ตอนนี้คุณสันขึ้นนำเป็นเท่าตัวเลยเหรอครับถ้าคุณศักดิ์อยากจะเอาชนะในแมตช์นี้คงต้องรีบเร่งมือกันแล้วเหรอครับช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่าใครจะถอดรหัสภาพในชุดนี้ได้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน ก๊อกน้ำซันว่า สถานีบริการน้ำมันพีที
มีสามพยางค์ สามนะครับ รหัสภาพมาครับ คุณสังครับ
ถุงน้ำดีครับ
ถุงน้ำดี ถูกต้องครับ ใช้เวลาไปแค่สามวินาทีซึ่งนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็กดเช่นเดียวกันนะครับภาพแรกนะครับผมคลาสสิกสุดๆไม่มีที่ไหนในโลกมีประเทศไทยประเทศเดียวนะครับผมที่เรากินน้ำออกจากถุงแบบนี้ถุงน้ำนะครับและภาพที่สองยกมือ
ดี
ดีถุงน้ำเยี่ยมถุงน้ำดี very good ถุงน้ำดีนำเลยตอนนี้ หมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับคุณสัน พี่ศักดิ์ครับ
ครับผม
ผมก็เชื่อว่าพี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันพี่จะสู้เท่าไหร่ครับ
พี่ศักดิ์สี่เลยสี่เลยสี่เลยเจ้าอย่าสี่บ่
หมดเลยพี่ หมดเลย
สามพันครับสามพันครับ
สามพันโอ้โห หกพันตรงกลางนะครับผม สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ เบอร์สิบสี่กดแล้ว พี่ศักดิ์คุณตอบว่า
แปดสี่เปล่าครับ
ฮะ
แปดสี่มีแปดกับสี่
แปดสี่ไม่ไม่ใช่ครับผม เบอร์สิบสี่ครับคุณตอบว่า
ฝนแปดแดดสี่
คุณอะไรครับ
แหม่มค่ะ
พี่แหม่มครับ ต้องกลับบ้านอีกหนึ่งคนนะครับแต่ ฝนแปด แดดสี่เท่ากับ ระนอง อ๋อ และผมขอโทษพี่แหม่มด้วยนะครับผม อ่าปรบมือให้พี่แหม่มหน่อยครับ โดน steal ไป หกพัน หน้าด้านๆโดย Davinci นะครับผมต้องขอพูดแบบนี้ฝนแปดแดดสี่ ระนอง มลตาก
เฮ้ยพี่ศักดิ์สุดยอด
สองพยางค์ มาดูกัน รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ มีคนกดแล้วนะครับเบอร์สิบสี่ ได้ไหม ไม่ได้อ้าวเบอร์สิบสี่ครับตอบว่า
หมายศาลค่ะ
หมาย สาร
โอ้ แล้วก็
หอมออาหมากยอยักษ์ หมายสาร
เรามัวแต่ไปเหยินอยู่
สั่งว่า
จับกระเทย
<laughs> เอาไปหนึ่งพัน และก็น่าเสียดายครับสำหรับพี่ศักดิ์ นะครับต้องกลับไปก่อนแต่วันนี้เราได้แชมป์คนใหม่แล้ว
เอ
ขอเสียงมือดังให้กับพี่สันครับ น่าเสียดายครับพี่ศักดิ์ครับ
ครับ
วนกลับมาใหม่วันนี้แพ้เกมแพ้ได้สุขภาพห้ามแพ้รับลินจามินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละคุณสัน แปดพันละ โอ้ดิ
พร้อมยังครับ
จัดมา
จัดไปเลยครับผมแรนดอม เย
เบอร์เจ็ดครับผมอ่าเชิญคุณพีทครับผม
้
แม่ได้หนุ่มมาดดีมาท้าชิงแล้วครับแต่ต้องมาดูลีลาของคุณพีทกันว่าจะทำให้แชมป์ใหม่ของเราสะเทือนได้แค่ไหนครับและตอนนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เอช เอ ซี พี ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
เชิญคุณพีทครับผม สวัสดีครับคุณพีทครับ รองเท้าสวยนะ
ครับ
ผมขอเสื้อ
ครับ
ผมว่าคุณเบอร์สิบสอง สิบเอ็ด
ประมาณสิบสองมั้ง
น่า
สี่สิบหกครับสี่หก
ไซส์เดียวกันเลย ผมก็หาแถวนี้แหละชีวิตไม่เคยได้ไปไหนอ่ะคุณพีทครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ก็ทำสตูดิโอโยคะครับ
นี่ไงคือเป็นเปิดสตูดิโอนะครับผมให้คนมาเช่าเป็นแบบว่าเอาไว้มาทำ
ใช่ใช่ครับ โยคะเลย
โยคะเลยได้ steal ไปบ้างหรือยัง
ใช่ ยังไม่ได้อะไรเลยฮะ
ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ ใส่กันไปคนละหมื่นครับและ รวดเร็ว สี่พัน มาครับอยู่ตรงกลาง จากผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนะครับ รหัสภาพแรก สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สามพยางค์ครับ
ใช่ครับ
ข้างบนมีคนกดแล้วนะเปียวกดแล้วนะครับ คุณพีคุณตอบว่า
จ่าหน้าซอง
ถูกต้องครับผมโอ้ โอ้เขาคู่เลย เดียวถึงนั่นเฮ้ย
ถูกได้ไง
เกือบไปแล้วนะครับผมเรามีเวลาให้คุณตอบเพียงน้อยนิดนะฮะและที่สำคัญคุณมีโอกาสตอบได้แค่ครั้งเดียว จ่าหน้าซองเพราะจ่าเฉยอยู่ หน้าซองจดหมายนะครับจ่า หน้าซอง โดยที่ไม่รู้ไม่มั่นใจนำไปแล้ว หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ รอก่อนนะเปียวนะ หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน คุณสันครับเท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
สามพัน
เออ
ยอด ดุดันจริงๆ
เฮ้ย
หกพัน ตรงกลางครับกับรหัสภาพต่อไปนี้ ที่มี สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ ลินครับ
กลับหลังหันครับ
กลับหลังหันถูกไหมไอ ถูกก็ต้องถูกแล้วครับไอ้ หมื่นห้าพัน ต่อห้าพันกับภาพหลังที่ถูกกลับหัวกลับหางนะครับแล้วก็หันจนโอ้โหคอแทบเคล็ด นะครับผมเป็นการสะบัดผมในสมัยแบบว่าทรงไม่รู้นะฟาร่าหรือเปล่าไม่รู้เรียกอะไรแต่ดู น่าจะเป็นวงดนตรีคุณสัน
เอาอีก
ครับ
แชมป์เรา มีห้าพันคุณต้องสู้อีกแล้ว
สามพันครับ
สามพัน
สามพันไม่มีกลัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีกลัว หกพัน อยู่ตรงกลางเดี๋ยวนี้ และหยุดไว้ก่อนแจกของครับพี่ยุทธครับ Gift Voucher นะครับผมสำหรับที่พักสุดหรูปานวิมานเกาะพังงานวิมานแห่งสวงสวรรค์กลางท้องทะเลไทยมอบ Gift Voucher ให้คุณสามวันสองคืนสองท่านมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท และท่านผู้ชมก็จะมีโอกาสนะครับผมที่จะได้นะครับ Gift Voucher จากปานวิมานเกาะพังงานเช่นเดียวกันถ้า คุณสารแชมป์ของเราและคุณพีท ตอบไม่ได้ อ้าวผมขอแค่สองพยางค์แค่นี้สั้นๆผมไม่ได้ขออะไรมาก พูดเหมือนง่ายนะ
ครับ
สองพยางค์รหัสภาพจากลินจามินมาครับ จะไปไม่ไปจะไปไม่ไปเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ว่าตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็น โอกาสของคุณแล้วไปดูรหัสภาพชุดใหม่กันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมมีเวลา ยี่สิบ วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัลครับใครที่ได้คำตอบแล้วให้รีบเข้าไปตอบที่วิดีโอไลฟ์สดในเพจของ Davinci เกมถอดรหัสครับพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ตามด้วยแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณก่อน หกโมงเย็นของวันนี้นะครับทีมงานจะเลือกคำตอบที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพื่อรับของรางวัลเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นและตอนนี้เรากลับไปสนุกกับคุณชาคริตด้านในสตูดิโอกันต่อเลยครับ
ยินดีด้วยกับท่านผู้ชมครับผมที่นะฮะได้ของรางวัลนี้ไป อ่ะกลับมาที่สองคนก่อน จุติ เพราะจุดมันติดกัน จุดติด ไม่เอาดอเด็ก ไม่เอาดอเด็กสองตัวด้วย ครับผม จุตินะครับผม จุติหรือการมาเกิดนั่นเองอ่ะกลับมาที่เกมการแข่งขันดีกว่า หกพัน อยู่ตรงกลาง สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ
ถ้ารหัสภาพสามพยางค์ต่อไปนี้แชมป์สามารถทวงคืนมาได้ก็ยังคงสู้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับแต่ว่าการแข่งขันชิงไหวชิงพริบของคู่นี้จะจบลงอย่างไรและจะเจอกับรหัสภาพสุดโหดอีกหรือไม่นั้นสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปียะก็อยู่ที่ปั๊มพีทีเราจะมาตามหาผู้โชคดีเติมน้ำมันฟรีๆกัน ว่าแล้วไปตามหาเขากันเลยไป สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
โซฮอล์เก้าหนึ่งเจ็ดร้อยค่ะ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเล่นเกมกับเราเลยค่ะ มีเขินมีเขินอะ ภาพนี้นะคะมีอยู่สองพยางค์มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาที พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ วัว
วัว เสือชีต้า
โอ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 โคโค แล้วลูกภาพที่สองเป็น
อะไรโคโยตี้เหรอ
ตึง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 เสือมันกำลังทำอะไรอยู่คะ
โคล่า
โคล่าเหยื่อสรุปคือ
โคล่า
โคล่าถูกต้องค่ะ โอ้โห พีทีก็เติมน้ำมันฟรีๆไปเลยค่ะ เจ็ดร้อย บาท ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย